ค่ะ ชีวิตกับมีความสุขค่ะ ครั้งหนึ่งอ่าอาทิตย์หนึ่งค่ะมาเฮาใส่แม่เด้ค่ะบ่แม่นค่ะนั่นคือเฮาคิดบวกไปคือแบบว่าแม่ได้ออกกำลังกายเนาะแม่เนาะออกกำลังกายอีกสี่เดือนไปสามี เดี๋ยวซื้อของก่อนค่ะ คุณกันกันสิไปอ่ะอู้ยมีสองดวงตาอ้าวไปแล้วหนึ่งดวงตาสองดวงตาเข้ามาแม่เดือนสวัสดีค่ะ คุณกันมาลัยสะสมเวลาค่ะ คุณกันมาลัยสะสมเวลาค่ะแม่เดือนจะลงแล้วค่ะแม่เดือนเดี๋ยวจะไปค่ะมิ ข่อยก็ขึ้นจากหัวน้ำอยู่ได้ค่ะเพราะว่าข่อยก็เคยขึ้นขึ้นจังกันขนาดต้องข่อยพันคนยังสี่แม่ค่ะมันต้อง balance กันนะคะเพื่อนหาพันคนเป็นฝันอยู่ค่ะฝันว่าสิได้โบนัสโบนัสบ่มีหยังหรอกค่ะเพื่อนเพื่อนโบนัสคือมีคนเข้ามาถึกใจหลายคนมากดคอมเมนต์หลาย ไอ้มียอดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีประโยชน์นำอะค่ะมีประโยชน์ในการที่เอ่อเพื่อนๆอาจจะบ่เคยบ่ได้เห็นมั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 นโดดนะแม่ค่ะคุณก็เลยดึงขึ้นมาให้เพื่อนเบิ่งแค่อย่างแค่แชร์คลิปที่เกี่ยวกับมีประโยชน์ขึ้นมาหน้าเฟซหน้าเฟซเฮาเพื่อที่จะแบบว่า เอ่อ พูดนะเบิ่งความสุขเพิ่นแอนเพิ่นว่าเพิ่นออกกำลังกายเลยเด้ เออ ออกกำลังกายบ่แม่ข้างในบ่ล่ะค่ะซ้ำนอนเบิ่งโทรทัศน์เบิ่งหยังเลยค่ะ ชีวิตกับมีความสุขค่ะครั้งหนึ่งอ่าอาทิตย์หนึ่งค่ะมา เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนว่าจังไหนเดี๋ยวหนูเบิ่ง ถึงจันทร์ถึงศุกร์จังสี่คุณกันเขามาบ่ได้บ๊ายบายแม่ เดี๋ยวเขามาหามา ประมาณนี้นะคะมื้อนี้คุณกันบ่ได้ add ไผทั้งสิ้นบ่ได้แท็กหาไผทั้งสิ้นเลยนะคะคุณกันแบบว่าอยากมาไลฟ์สดเพื่อเปิดค่ะเบิ่งแบบว่าคลิปแม่เดือนจนจบเลยนะคะเพื่อที่สวัสดีสวัสดีค่ะมาจากอุ้ยขอบคุณกำลังใจแม่เดือนมากเลยค่ะมือมือใหม่น้ำกันนะคะถามเกเตอร์น้ำกันทำได้ค่ะกับคุณพ่อสมัย <laughs> ว่าจะยิ้มแนวพ่อเอ้ยคือพ่อ มาเฮาใส่แม่เด้ค่ะบ่แม่นค่ะนั่นคือเฮาคิดบวกไปคือแบบว่าแม่ได้ออกกำลังกายเนาะแม่เนาะออกกำลังกายอีกสี่เดือนไปสามีค่ะในการที่โอ้พอดีสามีสามีลงไปตารางค่ะตั้งแต่นางอยู่บนรถตู้แล้วอ่าจะไปซื้อของแล้วค่ะหนู แต่ก็เอากับพ่อใหญ่หมายแล้วกันนะ <laughs> ข้างหลังค่อย พ่อบ๊ายบายสิ บ๊ายบายอ่าประแสงเบิงอยู่เด้ผู้ล้มก็เห็นเด้ผู้ล้มคิดถึงนะเอาแต่คุณกันอ่ะจะอ่าชดเชยโดยการที่เวลาคุณกันเขาไปเยี่ยมบ้านเพื่อนคุณกันจะเบิงสามคลิปให้ไปเลยค่ะ เพราะว่าบางที่แบบเฮากับบ่เห็นนะคะตรงแจ้งเตือนคุณพ่อสมหมายทักทายอันนี้พ่อว่าไลฟ์สดนี่จะเห็นทัวทัวทัวเลยเด้ฮอดเป็นนะค่ำเฮานำเด้พ่อไลฟ์สดจังสี่ถ้ามีคนเขามาเบิงนะพ่อ อันบ่มีเพื่อนจังสี่สิมีคนเขามาเบิงเฮาบ่ก็อยากฮู้คือกันก็เลยบอกว่าบ่ add เข้าเพิ่นมีบอกว่าให้แท็กหาเพื่อนหรือแอนแท็กหาเพื่อนเพื่อนก็สิได้เข้ามาเบิงเฮาแบบได้ค่ะกับคุณพ่อสมัย ว่าจะยิ้มแนวพ่อเอ้ยคือพูด แต่ก็เอากับพ่อใหญ่หมาแล้วกันนะ ข้างหลังข่อย พ่อบ๊ายบายสิ บ๊ายบายอ่าประแสงเบิงอยู่เด้ผู้ล้มก็เห็นเด้ผู้ล้มคิดถึงนะโทษน้ำในเด้อค่ะที่แบบบางทีที่ตอบซาหรืออ่าบ่ได้ตอบแต่จะพยายามเลยนะคะ จะพยายามเข้าไปตอบก็ไม่อุ้ยอยากหยุดเอ่อมือบางโลดทันเพื่อน ก็เคยเว้านะคะเพื่อนเป็นหมื่นอย่างสี่มาคอมเมนต์แค่สองสามร้อยคนก็ดีก็งงคือกันนะคะเพื่อนแค่อย่างแค่แชร์คลิปที่เกี่ยวกับมีประโยชน์ขึ้นมาหน้าเฟซหน้าเฟซเฮาเพื่อที่จะแบบว่า เอ่อหน้าค่ะกับคุณพ่อสมัย <laughs> ว่าจะยิ้มแนวพ่อเอ้ยคือพูด <laughs> ทุกคนนะเบิงคุณคุณนายอรุณศรีพุ่นล่ะค่ะโอ้ยพุ่นนอนพุ่นนอนสำบายบ่ายพุ่นเด้อค่ะ นอนสำบายนวลนาทีสวัสดีหนึ่งน้องตานะจ๊ะพ่อทักทายหนึ่งน้องตามาหาแล้ว <laughs> จะใคร นั่นแหละค่ะคุณกันเป็นคนอารมณ์ดีค่ะอ่าเพื่อนๆนะคะคุณกันกับ แวบแวบ วันนี้สวัสดีสีแดงนะคะคุณกันจะใส่หมดอุ้ยลืมอ่านตรงนี้นะคะ ขออ่านคุณด้วยค่ะมากมากมองนี้ค่ะ กัญชริยาข่อยก็ขึ้นจากหัวน้ำอยู่ได้ค่ะเพราะว่าข่อยก็เคยคือขึ้นจังกันขนาดท้องข่อยพันคนยังสี่แม่ค่ะ มันต้อง balance กันนะคะเพื่อนหาพันคนมัน มีการไม่บายข่อยน้ำ นั่นละจ้ะ ชีวิตของคุณกันนะอุ้ยเดี๋ยวมากระเป๋าก่อนค่ะ กระเป๋าเนี่ยชาร์จแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เออ เฮ็ดแบบจังไหนล่ะค่ะเอ่อจัดสรรเวลายังว่าในถึกต้องลงตัวแบบว่า เอ่อมั่วไม่คิดเรื่องว่าเฮ็ดจังไดสิมีหลายๆแล้วก็กดถึกใจหลายๆแม่นบ่จ้ะแล้วเพื่อนหาพันคนน่ะไปใส่มีคนถามมา เมื่อคืนนี่เขาไปตอบหรือมื้อเช้าเลยล่ะค่ะเขาไป ถูเฮือนแม่นบ่แม่นค่ะ การบ่บ่บ่อันการเอ่อออกกำลังกายอย่างหนึงก็ให้แม่เฮ็ดถูเฮือนจังซี่นะคะถูเฮือนถูซ่านให้น้องไปจังได๋ โเด้อค่ะพี่น้องเอ่อเพื่อนๆทุกคนนะคะคือบอกว่าคุณกันน่ะ ตอบคอมเมนต์บ่ทั่วถึงแบบบางที่แบบ มาซ่อมรถค่ะ รถมีปัญหาค่ะ อุ้ยขอบคุณแม่เดือนมากๆเลยอุ้ยอ่ะอยากคุยกับแม่เดือนมากเลยแม่เดือนน่ารัก แม่เดือนเก่งมากๆไผมีเวลากับเขาไปเบิ่งได้นะคะอยู่หน้าเฟซของคุณกันนะคะหน้าเฟซของคุณกันเองนี่แหละค่ะ อันใดที่มีประโยชน์กับพยายามทำประโยชน์หน้าเปิดค่ะการมองเห็นนะคะ เดี๋ยวทักทายคุณแม่ก่อน แม่ กลับไปเด้อ เดี๋ยวหนูคอยสีมาใหม่โฟเดอร์ค่ะพี่น้องเอ่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ คือบอกว่าคุณกันน่ะ ตอบคอมเมนต์บ่ทั่วถึงแบบบางที่แบบ เสียเสียความเสีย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 ใจอยู่เด้ค่ะว่าบ่ได้ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนคือการมีปฏิสัมพันธ์คือเฮาเป็นมือใหม่เนาะค่ะใจดีใจอีหลีค่ะหนึ่งดวงมากเหมือนกับเป็นกำลังใจเนาะค่ะสะสมไปนะคะคุณกันกับอันเอ่อเป็นมือใหม่ก็บ่เป็นหยังหรอกค่ะก็บุกค่ะแม่นบ่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันก็มีบางคนที่แบบว่าเพิ่นก็สิอาจหยุดเล่นแน่เข้าใจเหตุผลหรืออาจสิบ่เห็นเฮาแน่ยามมื้อเช้าวันอาทิตย์สีแดงค่ะกินข้าวของกันแล้วค่ะกับสามีมื้อเช้านี่แหละค่ะ เมื่อคืนสามีมาหาค่ะสามีมาหาเพิ่น ดูเฮือนแม่นบ่แม่นค่ะการบ่บ่บ่อันการเอ่อออกกำลังกายอย่างหนึงก็ให้แม่เฮ็ดถูเฮือนจังซี่นะคะถูเฮือนถูซ่านให้น้องไปจังว่าค่ะกับคุณพ่อสบาย <laughs> ว่าจะยิ้มแนวพ่อเอ้ยคือพ่อ เขาบ่เมินก็บ่เป็นหยังหนูก็คุยไปแต่ว่าเพิ่นก็สิเห็นว่าเฮานั่งอยู่ไสก็ใครไอ้ก็ดีซ้ำดีกว่าโทรศัพท์นะพ่อ เอ่อ เฮ็ดแบบจังไหนล่ะค่ะเอ่อจัดสรรเวลายังบ่ได้ถูกต้องลงตัวแบบว่า เอ่อมัวมาคิดเรื่องว่าเฮ็ดจังไดสิมี แวบๆ สามีฮะซองซองอยู่ในกระเป๋าอะค่ะในกระเป๋าอะ เดี๋ยวสามีสิพาไปตลาดมีนค่ะคลิปเลยค่ะสองสองโพสสองสามโพสเลยนะคะเพื่อชดเชยการที่แบบว่าคุณกันตอบซ่าเมื่อวานนี่วุ่นวายนะคะก็คือไปตลาดแน่เลี้ยงร้านแน่จังสี่แม่ค่ะคุณกันมีปัญหานะคะจะไปซื้ออุปกรณ์อะไรอยู่ตลาดเอ่อมีนบุรีนะคะก็เลยว่าเออได้คอนเทนต์อีกแล้วเอ็นบัว หน้าเปิดค่ะการมองเห็นนะคะ เดี๋ยวทักทายคุณแม่ก่อน แม่ กลับไปเด้อ เดี๋ยวหนูคอยสีมาใหม่เยี่ยมบ้านทุกคนนะคะขอบคุณแม่เดือนมากนะคะเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใหม่นะคะแม่เดือนบ๊ายบายค่ะ เอานะคะ เวลาสามีคุณกันล้างรถย่ามไหนนะคะได้ได้เอ่อ ได้มีคนเข้ามาเปิด <laughs> หลาย เม็ดแอร์ เอ่อคุณกันไปเยี่ยมบ้านแม่เดือนสายนี่เด้อค่ะแต่ว่าคุณกันจะพยายามจะไปเยี่ยมบ้านแม่เดือนนะคะขอบคุณนะคะแม่เดือนมาให้กำลังจากไล่สดแล้วคุณกันจะไปเอ่อเยี่ยมบ้านเพื่อนนะคะ โอ้ยพี่นุ้ยแม่เดือนแม่เดือนไม่ใช่แม่เดือนแม่เดือน ประมาณเท่าไหร่ถ้าแค่มันสิกลับมือใดอ่ะ โอ้ยคุณอันอรุณศรีนะคะเบิ่งนะที่นอนเพิ่น มีการบ๊ายบายก่อนน้ำ นั่นละจ้ะ ชีวิตของคุณกันนะอุ้ยเดี๋ยวมังกระเป๋าก่อนค่ะ กระเป๋าเนี่ยชาร์จแบตอีนั่นก็เรียบร้อยแล้วค่ะค่ะค่ะกับคุณพ่อสบาย <laughs> ว่าจะยิ้มแนวพ่อเอ้ยคือพ่อ ตัวเบิงตรงแจ้งเตือนนะคะคุณกันมันเห็นหลายอย่างล่ะค่ะบางทีก็อยากนอนคุณกันนอนดึกบ่ได้ล่ะค่ะประมาณถึงสุดกระเที่ยงคืนค่ะตอนนี้นะคะแล้วค่ะสามีคุณกันกำลังแบบ เออกำลังคิดอยู่ <laughs> คนรอนะคะเป็นโทรศัพท์ค่ะคุยกันคุย เสียเสียความเสีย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 ใจดีด้วยค่ะว่าบ่ได้ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนคือการมีปฏิสัมพันธ์คือเฮาเป็นมือใหม่เนาะค่ะจากไลฟ์สดแล้วคุณกันจะไปเอ่อเยี่ยมบ้านเพื่อนนะคะ โอ้ยพี่นุ้ยไม่เดือนไม่เดือนไม่ใช่ไม่เดือนไม่เดือน สามีฮะซองซองในกระเป๋าอะค่ะในกระเป๋าอะ เดี๋ยวสามีสิพาไปตลาดนี้ค่ะ วันนี้สวัสดีสีแดงนะคะแบบจะใส่หมดอุ้ยลืมอ่านตรงนี้นะคะ ขออ่านคุณด้วยค่ะมากมากมองนี้ค่ะกันชริยาไผ่มีเวลากับเขาไปเบิ่งได้นะคะอยู่หน้าเฟซของคุณกันนะคะหน้าเฟซของคุณกันเองนี่แหละค่ะ อันใดที่มีประโยชน์กับพยายามทำประโยชน์ สวัสดีจ้ามื้อนี้วันอาทิตย์นะคะสีแดงคุณไก่กับสีแดงเลยค่ะนี่ค่ะเมื่อไหร่โซจะ ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนให้ให้ดีขึ้นไปนะคะถ้ามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีเพื่อนก็จะมาเบิ่งคลิปห้าวมาเยี่ยมบ้านห้าว แล้วก็จะได้โบนัส <laughs> หลายๆแล้วก็กดถึกใจหลายๆแม่นบ่จ้ะแล้วเพื่อนหาพันคนน่ะไปใส่มีคนถามมา เมื่อคืนนี่เขาไปตอบหรือเมื่อเช้าเลยล่ะค่ะ